เราเดินทางมาถึงยุคของการจัดระเบียบโลกใหม่ฮะใครเลยจะไปคาดคิดครับว่าสหรัฐอเมริการัสเซียเกาหลีเหนือมีการโหวตแล้วมาอยู่ข้างเดียวกันได้ผมขอพาย้อนไปช่วงต้นสัปดาห์หน่อยในโอกาสครบรอบสามปีของการสู้รบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกแปด ที่ผ่านมาด้านหนึ่งก็มีการประชุมกันของสมัชชาใหญ่สหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น จี เอ นะครับแล้วทีนี้ก็มีมติแต่ละประเทศที่เสนอขึ้นมาแล้วมีมติหนึ่งของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ซึ่งเป็นมติที่ อี ยู เนี่ยเขาจะประณามรัสเซียเขาจะมีการเรียกร้องให้รัสเซียคุณต้องถอนทหารออกจากยูเครนนะปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาคัดค้านมตินี้เช่นเดียวกับรัสเซียก็คัดค้านมตินี้อยู่แล้วรวมไปถึงเกาหลีเหนือก็คัดค้านมตินี้ฮะนั่นแสดงว่าทั้งสหรัฐรัสเซียเกาหลีเหนือโหวตคัดค้านมติของ อี ยู ครับนี่ฮะเรียกได้ว่านี่คือระเบียบโลกใหม่อย่างแท้จริงนะครับที่สหรัฐอยู่ข้างรัสเซียกับเกาหลีเหนือครับส่วนจีนเนี่ยเขายังงดออกเสียงเลยนะครับตรงนี้น่าสนใจมากฮะว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดการเจรจานับจากนี้ไปเนี่ยในมิติไหนอย่างไรบ้าง